เปิดเส้นทางชีวิตของนางเอกดังเล่นลิเกแต่เด็กก่อนจะมาดังเปรี้ยงข้ามคืน ในนาทีนี้ไม่มีใครที่ไม่รู้จักเธอคนนี้สำหรับนุ่นเนตรชนกหรือนุ่นดำดงล่าสุดได้ออกมาเป็นแขกรับเชิญในรายการพิเศษ Club Friday Show เปิดชีวิตเส้นทางเล่นลิเกมาตั้งแต่เด็กเผยตัวละครดงดำทำให้เกิดนุ่นดงดำและยังเปลี่ยนชีวิตของเธอชั่วข้ามคืนถามว่าตัวเราเข้าสู่การเล่นลิเกตั้งแต่เมื่อไหร่และเอาจริงๆแล้วเราชอบไหม นุ่นเนตรชนกบอกว่าสิบขวบค่ะไม่ชอบแต่รักค่ะคือพ่อแม่หนูไม่เคยอยู่บ้านและจะอยู่แบบเป็นบ้านเช่าอยู่ตรงนี้ไม่ไหวก็ย้ายไปอยู่ตรงโน้นก็มีพัดลมตัวหนึ่งแล้วปูผ้านอนกับแม่ตอนนั้นคือแบบแย่มากไม่ได้แล้วก็บอกแม่ว่ารอเราหน่อยนะและเมื่อถามว่าใครเป็นคนคิดการแต่งหน้านั้นนุ่นเนตรชนกบอกว่าจริงๆเขาไม่ได้แต่งแบบนี้ค่ะแต่วันนั้นเราหลับไปเราก็ลบหน้าแล้วเขาก็มาปลุกตอนนั้นคว้าอะไรได้ก็ฟาดเลยก็เลยออกมาเป็นแบบนั้นถามว่าแล้วอะไรที่ทำให้ดำดงอยู่ดีๆดังเปรี้ยงขึ้นมานุ่นเนตรชนกบอกว่าเพราะประโยคนี้ค่ะมาเลยกูเล่นแล้วจนกูจะบ้าอยู่แล้วจากนั้นคนมาเล่นเต็มเลยข้ามคืนซึ่งตอนนั้นเราตกใจในความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นไหมเอ่ยนุ่นดำดงบอกว่าตกใจค่ะแล้วถามว่าแล้วมันไปกระทบกับการแสดงลิเกที่เราต้องเล่นเป็นงานหลักนั้นไหมนุ่นเนตรชนกบอกว่ากระทบเลยค่ะถามว่ากลัวไหมเมื่อกระแสหายไปงานของเราก็จะหายไปด้วยนุ่นเนตรชนกบอกว่าไม่คาดหวังอะไรเลยเรามองอย่างเดียวเลยคือถ้าทำให้พ่อแม่ไม่ลำบากได้แล้วเราพอใจค่ะก็เป็นคำเปิดใจของนุ่นเนตรชนกนะคะที่บอกว่าอดีตเคยลำบากนะคะมีพัดลมหนึ่งตัวและผืนหนึ่งใบนอนกับแม่และต้องย้ายไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคนเราเมื่อมีความมุ่งมั่นและพยายามแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันกับนุ่นดำดงนะคะที่เธอมีความใฝ่ฝันและมีความทะเยอทะยานมีความมุ่งมั่นที่อยากจะทำให้พ่อแม่ได้สุขสบายนั่นเองนะคะเธอจึงมีวันนี้ได้ก็ถือว่าเธอเป็นคนเก่งและเป็นคนที่กตัญญูมากเลยค่ะเราไปชมภาพของเธอกันพร้อมๆกันเลยนะคะ